เอาล่ะกูก็กลับมาในการรีวิว mod แล้วนะ ก็ mod อันนี้เป็นของ Mowzie's Mob นะ ถ้าพวกมึงอยากรู้มึงก็เล่นกันเองอะนะ ตัวแรกมันก็เป็นจิ้งเหลนเขียวบินได้อะนะแล้วตัวต่อไปก็เป็นไอ้เชี่ยเพชรนะ ส่วนไอ้เชี่ยตัวนี้ก็กาบหอยแครงอะนะ โอเค แล้วก็มีพวก ตัวลูกน้องที่เป็นลูกน้องของไอ้บอสอีกตัวหนึ่งอะนะ แล้วก็ไอ้เชี่ยนี่คือบอส เขาเรียกว่าอะไรนะ บอสหิมะไอ้เชี่ยกูก็ ไม่รู้จะพูดไง ส่วนไอ้ตัวเหี้ยนี่เป็นตัวที่ตียากที่สุดใน mod นี้เลยนะเพราะต้องรอให้ขวานปักพื้นแล้วถึงจะฟันมันได้อะนะมันคือไอ้อัศวินไข่เหล็กไงนะแล้วก็ ไอ้เชี่ยนี่ก็คือทันตะวันพ่นแสงอะนะกูก็แค่อยากบอกพวกมึงว่าไอ้สองตัวเชี่ยนี่มันไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่อะนะกูจะเตือนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะไอ้บอสหิมะนี่มันเขาเรียกว่าไงตีไล่ตีมอนทุกตัวเลยนะไม่ว่ามันจะเป็นตัวเหี้ยอะไรก็ตามอะนะ ส่วนอาวุธก็มีประมาณนี้นะมีอยู่ประมาณ4อย่างได้อะนะก็เป็นอาวุธที่ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวเชียวนะถ้าไอ้บอสพวกนี้ตายมันก็จะ drop ของตามที่มันใช้อะนะก็ไอ้ชิ้นนี้ก็ drop เป็นลมหายใจกินปากมันนะส่วนไอ้ทานตะวันก็จะ drop หัวมันนะซึ่งกูไม่รู้มันทำเหี้ยอะไรได้นะใส่ไว้เท่ๆก็พอแล้วนะ ส่วนไอ้อัศวินก็จะ drop ขวานกับหมวกมันนะซึ่ง ขวานมันดีแต่หมวกมันกากสุดๆได้ก็เท่นะ